ไป ไหนดีเดี๋ยว ถึงไหนแล้วเดี๋ยวค่อยบอก น่านสิไปไหน เที่ยงคืนได้เลิก ออกเดินทาง เดี๋ยว ไปไม่กี่คืนเองสัมภาระเยอะอย่างนี้อีกแล้วเหรอ เต็มตลอดอ่ะ <laughs> ไม่ที่เหลือใช้นิดเดียว ใช้นิดเดียวที่เหลือภาระด้วยเย้แล้วต้องดูแลอีก <laughs> โอเค ไป คือยังไปไม่ถึงไหนเลยหลงแล้วอ่ะแม่งเอ้ย หลงเข้ามานี่เลย สุวรรณภูมิ หลงมาสุวรรณภูมิเลยเอ้ยสวยดี ไปไม่ถึงไหนยางรั่วอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นไรเนี่ย ยางรั่ว โชคดีเอาปั๊มมาด้วยแล้วทีเนี้ย เจอปะที่ไหนอ่ะชิบหายแล้ว คือผมงงกับ Google ครับก็เลยหลง ทางเลี้ยวที่เขาจะให้เลี้ยวแรก นี่เขาก็เลยให้เลี้ยวใหม่ตรง เส้นที่มันจะเลาะ สนามบินสุวรรณภูมิ นี่พอผ่านมาสนามบินสุวรรณภูมิ ก็เลยจอดดูเครื่องบิน พอจอดดูเครื่องบิน มาดูอีกทีเอ้า ยางแบนนี่ ไม่รู้ไปโดน อะไรตามตอนไหนเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้มัน ตีสอง ไม่รู้จะไปหาร้านปะที่ไหนอ่ะ โชคดีผมมี ไอ้ปั๊มชาร์จนะครับปั๊มชาร์จมาไว้ ก็เดี๋ยว ปั๊มไปขับไปก่อนจนกว่าจะ หาร้านปะได้ ครับ <laughs> ยางแบนหมดเลยเหลือศูนย์น่ะ นี่เพิ่งปั๊มได้26เองอ่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จด้วย <laughs> โอ้ยจะได้ไปไหมเนี่ยนานจังเลย ผ่านไปหลายลำแล้วโชคดี ได้ร้านแล้วครับ แต่ที่นี่ร้านเขาเปิดเช้า จอดไปก่อน แต่ที่นี่จอด ยุงตอมเต็มเลยอ่ะยุงตอมเต็มเลย ว่าจะไปหาที่พัก แต่แถวนี้น่าจะมีเขตแถวลาดกระบังใกล้ๆกับมหาลัยพระจอมเกล้าครับ ไปเดี๋ยวไปดูหาห้องพัก ตอนนี้ จะ ตี 5แล้ว นั่งอยู่ ไอ ห้องเช่ารายวัน ห้องเช่ารายวันเต็ม ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็ นั่งแม่งอยู่ข้างหน้านี่แหละ รอร้านเปิด เดี๋ยวสัก ตี 5:30ค่อยไปที่ร้านเดินไป โอ้ย ความจริง อุปสรรค มันมีไว้แก้ไขไงแต่ว่าถ้าเราแก้ไข ด้วยตัวเองได้เนี่ย มันก็ดีแต่ทีเนี้ยไม่มีอุปกรณ์มันเลยแก้ไขอะไรไม่ได้มันก็ต้องรอ คนที่ทำได้ร้านที่เขาทำได้ หรือว่าคนที่คอยแก้ไขได้ รอความช่วยเหลือเขา นั่นแหละครับ มันจะเป็นอุปสรรคต่อการ เดินต่อไปข้างหน้าไหม มันไม่เป็นหรอกมันก็ยังคงเดิม เพียงแต่ จิตใจมัน กำลัง คิดเฉยๆว่า ไปดีไหม แล้วจะกลับทันไหมเพราะว่าที่ออกเมื่อคืนเนี่ยระยะเวลาเรา คิดไว้แล้วแล้วก็ มันต้องทำตามนั้นแล้วมันจะ ไม่เพลียแล้วก็ ไม่เสียเวลา แต่ทีเนี้ย ก็ยังมุ่งหน้าที่จะไปต่อแต่ว่า อาจจะได้เที่ยวน้อยลง อาจจะได้ชม สิ่งที่อยากจะชมน้อยลงหรือว่าได้เจออะไรดีๆแล้วได้แวะน้อยลงแค่นั้นเอง ก็ไปที่ปลายทางเลย จุดแวะอาจจะน้อยลงแต่ว่า ปลายทางยังคงเหมือนเดิม ครับ ว้าวมาแล้ว อ๋อผมก็ว่าเอ๊ะปกติเขาก็เปิดประมาณ9 โมง 10 โมงผมเห็นของอาเอ๊ะทำไมลงเปิด6 โมงผมก็เลยเอ้ยมานี่ดีกว่า อ๋อนี่แหละช่างโอ๊ะผม search ดูแต่ ในนั้นมันไม่มีเบอร์โทรไงถ้ามีเบอร์โทรผมจะได้โทรมาแจ้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมขอมาจอดรถก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมรอข้างนอก <laughs> อะไร
อืม
ในนั้นมันไม่มี
ไม่ไอ ผมไปอยู่ร้านนู้นคือแฟนเขาจะลงเบอร์ใหม่
อ๋อ
เออช่องนู้นผมก็
ก็เลยไม่ใช่เบอร์นี้แล้วก็เลยไม่ได้ลงอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าเบอร์จริงก็ตามเสื้อ
อ่า
ตอนนี้อยู่เนินปอ อยู่เนินปอจังหวัดพิจิตร เออ ปะยางเสร็จ 6:30 6:30แล้วก็เลย ขับรถออกมาเนี่ย เขาก็บอกเส้นทางให้ว่ามาทางไหน เราก็ฟังคร่าวๆแล้วก็ดู Google มาเป็นแนวทางด้วย พักที่แรกที่สิงห์บุรีเลยแล้วก็พักมาเรื่อยสิงห์บุรีนครสวรรค์ แล้วก็ทีนี้ คือตรงเนี้ยอยู่ที่ อะไรนะบางปอพิจิตร บางปอพิจิตร บางปอพิจิตรก็ มาชาร์จแบต ก่อนเพราะเมื่อคืน คือจริงๆแล้วตอนนี้มันจำเวลาแผนไว้อะ ตอนนี้ต้องถึง สปัน แต่ว่าเสียเวลารอป่ายาง4 ชั่วโมงใช่ไหมเสียเวลา4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็คือตั้งแต่ตีสอง ตีสอง 3 4 5 2 กว่าๆกับ3ก็ประมาณ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ มันก็เลย เลทไป4 ชั่วโมงทีนี้ไอ้4 ชั่วโมงตรงนั้นน่ะมันก็มาถูกชดใช้ตรงนี้ให้ไปถึงได้แค่ ตัวเมืองน่านน่าจะพักตัวเมืองน่านก็เลย จริงๆแล้ววันนี้ต้องพักสปันแล้วพรุ่งนี้น่านไอ้ตัวเมืองน่านแต่ก็เลยสลับเปลี่ยนแก้ไขว่าวันนี้มันเป็นไปตัวเมืองน่านก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้นสปัน ไปชาร์จแบตก่อน เดี๋ยว ไม่มีที่ Google ดูโอเค
มื้อแรกของวันเลย4 ทุ่ม เกาเหลาเย็นตาโฟผัดไทยโบราณ อร่อยดีนะ หน้าธนาคารกรุงศรี อี 4 ทุ่มแล้วเช็คอินก่อน โคตรเหนื่อย ฝนตก รถยางรั่ว <laughs> พรุ่งนี้ไปสปันไม่รู้ว่าจะมีที่พักอีกเปล่านะ อันนี้ก็หาแทบตายเลย โอเค นอนก่อน